มันก็จะสามารถที่จะ handstand ขึ้นไปได้ สบายสบาย กล้ามเนื้อแกนกลางแล้วก็ ช่วงที่สะบัก มีความแข็งแรง ถ้าใครแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ handstand ขึ้นไปได้ สบายสบาย ถ้าเราดูกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็จะเกือบ ทุกส่วนของร่างกาย แล้วก็จะเกร็งท้องด้วย ถ้าใครแข็งแล้วก็ยุบข้อ ใครคิดว่าทำได้มาก่อนมา หกสูง เกร็งไว้ได้ เหยียดเหยียดตรงแล้วก็เกร็งท้องเอาถ้าให้ได้นานที่สุดไม่ต้องยุบลงไป ตรงนี้มันก็จะได้หมด หลายๆคนเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยช่วงบนเพื่อนไม่แข็งแรงแต่ว่าแกนกลางข้างในอ่ะ แม่งยังไม่ดีอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นนะ ทีนี้ ถ้าอันนี้มันยากไปมึงเปลี่ยนใหม่เป็นหันหน้าออกกำแพงแล้วไต่เข้าไต่ออกแทน อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะง่ายขึ้นมาหน่อย ไต่เข้าไต่ออก อ่าอันนี้อันนี้มันก็จะง่ายขึ้น ลองทำทุกคนอันนี้จะง่ายกว่าเดิม แล้วมันก็จะเกร็งท้อง ไปได้ในตัว ไต่เข้าไต่ออก อันนี้มันก็จะปลอดภัย กว่าแบบตะกี้ โอเคไหมอันนี้ทำได้ทุกคน อย่างที่บอกไอ้พวกเนี้ย กำแพงเนี่ย มึงแทบจะทำได้ทุก ก่อนอาบน้ำหรือหลังอาบน้ำ แต่ถ้าตัวไหนมึง safe เนี่ยมึงก็ทำแบบหันหน้าออกก่อน จะได้ปลอดภัย ใช่ไหมมึงอยู่กองร้อยอยู่อะไรมึงมีเวลาทำได้ แล้วมันก็จะได้ทั้งตัว เหมือนกัน แต่ถ้ามึงทำนะ แต่ถ้ามึงทำมันเห็นผลอยู่แล้ว แล้วมึงก็จะได้กล้ามเนื้อที่มันช่วยให้มึงแบบคล่องแคล่วมากขึ้นแกนกลางลำตัว ใช่ไหม สุดท้าย ง่ายที่สุดไถนา จับคู่กัน
เขาก็ใส่ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว